พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2560 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมพลังพุทธบารมี จนพลังนั้นเต็ม จึงได้มีการเคลื่อนจิตทางทิพย์ โยกไปอยู่ณสวนธรรมิกราช ตรงบ่อน้ำทิพย์ ที่จะมีการสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อยเกิดขึ้นในสระน้ำทิพย์นั้น ซึ่งองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเสด็จมาอยู่ในที่นั้น ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อพบกับพระองค์ท่านในที่แห่งนั้นแล้ว จึงได้กราบนอบน้อม ต่อพระพุทธองค์ รวมถึง จึงได้ทูลถามธรรมดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ตั้งใจจะมาน้อมเข้าเฝ้า เพื่อทูลถามธรรมข้อต่อไป ที่นักบวชควรประพฤติตาม ว่ามีอะไรอีกเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การที่จะไปในที่แห่งหนึ่ง ที่มันไกล ก็ต้องค่อยไป ค่อยเดิน เดิน19แล้ว ก็ยังคงต้องเดินอีก19เดินเหนื่อยแล้ว ก็ยังคงต้องค่อยๆเดินต่อไป จนกว่าจะถึง จุดมุ่งหมายที่เรานั้น ได้ตั้งใจเอาไว้ พระยาธรรมเอ่ย การฝึกฝน จึงมีสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้น มากมาย เข้ามาในการฝึกฝน แต่การฝึกฝน ในแต่ละอย่าง ก็เปรียบเสมือน แต่ละย่างก้าว ที่เราเดินเข้าไปหา จุดมุ่งหมาย ได้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พระยาธรรมเอ่ย นักบวชตรวจดูตน ฟังธรรมแล้วศึกษาธรรมแล้ว ได้ประพฤติปฏิบัติตามได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อตรวจดูตน ทีนี้ก็กลับมา ทำความเข้าใจกับเรื่องของศีล ศีลที่ตนได้สมาทานเอาไว้ ทำความเข้าใจ ในที่นี้ก็คือ การฝึกตนให้รู้จักคำว่าศีล อย่างแท้จริง ที่ไม่ใช่ถือเคร่งจนตรึงจนตนนั้น แทบจะอยู่ในกรอบของศีลไม่ได้ จนตนนั้น มีกำแพงแห่งความดี เป็นทิฏฐิ ที่ยึดดีถือดี จนเป็นอัตตาอีกรูปแบบหนึ่ง หรือที่ไม่ใช่หย่อน หย่อนจนศีลไม่เป็นศีล ลูกเอ๋ย กลับมาทบทวนดูตน ในการรักษาศีล ให้ดี ว่าตอนนี้เรา อยู่ในกรอบ ของศีลข้อใด ได้สมาทานศีล กี่ข้อเอาไว้ แล้วเรา จะต้องรักษาศีลข้อห้าม ต่างๆเหล่านั้น ให้ดี ได้อย่างไร ลูกเอ๋ย ควรพิจารณา ดูตน ว่าตนนั้น ต้องวางจิตวางใจ วางกาย วางการประพฤติไว้ในส่วนตรงไหน จึงเรียกว่า เป็นศีล ที่เป็น กลางกลาง การไปในที่ใดก็ตาม หรือทำอะไรก็ตาม หากไม่ใช้ทางสายกลางในการทำนั้นแล้ว ย่อมเกิดการผิดพลาดลูก ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักบวชอย่างเรา ชาวพุทธทั้งหลาย ควรจะใช้ทางสายกลาง ในสิ่งที่จะทำ ลูกเอ๋ย เพราะว่าองค์พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ ด้วยทางสายกลางลูก ฉะนั้นการที่เราจะดูว่า แล้วเรา อยู่บนทางสายกลาง ในการรักษาศีลหรือเปล่า เราก็ดู ที่เจตนา ที่เหตุและผล ที่จำเป็น ที่สมควร วัดดู ด้วยตัวของเรานี่แหละลูก เช่นถ้าหากว่าเรา มีการสมาทานศีลแปดเอาไว้ เราก็ต้องดูศีลแต่ละข้อ ให้เข้าใจ การที่เราจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง เราก็ต้องวัด ด้วยเหตุและผล ที่จะทำว่าเราทำไป ด้วยเหตุอะไรในสิ่ง ที่ทำนั้น ลูกเอ๋ย การรักษาศีล สำรวมกายวาจาและใจ ไม่ใช่การตรึงเครียด จนทำให้ลูกนั้น ต้องรู้สึกว่า มันอึดอัด มันไม่ใช่ตัวของตนเอง มันเป็นการสร้างภาพขึ้นมา แต่การรักษาศีล สำรวมด้วยกายวาจาใจนั้น เป็นการ ไม่ทำให้เกิดการเบียดเบียนผู้อื่น และไม่ทำให้เกิดการ เบียดเบียนตนเอง เป็นการฝึกฝนตน ให้มีความอดทน เป็นการฝึกฝนตน ให้ได้ใช้ การทรมานตน ก็ดี การทุกข์ยากลำบากก็ดี ใช้สิ่งเหล่านั้น ให้เป็นการชำระล้างอัตตาตัวตน ชำระความลุ่มหลง ชำระความโลภ ชำระสิ่งที่อยู่ในตัวของเรานี้ คือกิเลสและตัณหาลูกเอ๋ย ฉะนั้นเมื่อเรารักษาศีล เราก็จงระลึกรู้เอาไว้ว่าการรักษาศีลนี้ เราทำไปด้วยการไม่เบียดเบียนใคร แต่ว่าไม่ใช่ต้องตรึงจนเรานั้น รู้สึกว่ามันตึงเครียดจนเกินไป ก็แค่ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตนเอง การจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง ทำตามกำลังที่ตนพอจะมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกำลังกาย กำลังใจ กำลังของสติและปัญญา แม้แต่การรักษาศีลนะลูก หากว่าเรารู้ว่าเรามีกำลัง ที่จะรักษาศีลได้กี่ข้อ เราก็ควรที่จะสมาทาน เอาไว้ในกรอบกี่ข้อ ที่เราพอจะทำได้ ลูกเอ๋ย การที่เราสำรวมระวัง ก็คือไม่พูดอะไรที่เป็นการเสียดแทง หรือว่าเบียดเบียนผู้อื่นด้วยคำพูด เราจะไม่ทำอะไร ที่เป็นการกระทำที่เบียดเบียนผู้อื่น เรานี้จะไม่คิดอะไร ที่เป็นแง่ลบ ที่จะทำร้ายทำให้ผู้อื่นตกต่ำลง ลูกเอ๋ย เราจะมีแต่ความคิดที่บวก สิ่งที่ดี รวมถึงการเป็นนักบวช ที่ได้มาสมาทานศีล ตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไปจนถึงศีลของพระภิกษุสงฆ์หรือพระภิกษุณีก็ตาม เราก็ควรจะรู้ตัวของเราว่า เราอยู่ในกรอบระเบียบใด สิ่งใดที่เราควรทำ และในความเป็นจริงนะลูก การเป็นนักบวชไม่ได้จำเป็นที่จะต้องถือศีลทุกอย่างให้เคร่งให้ตรึงจนไม่เป็นตัวของตนเอง แค่คิดดีทำดี ฝึกฝนตนให้รู้จักอดทนเข้มแข็ง เมื่อรู้สึกหิว หลังจากเวลาที่ฉันไม่ได้แล้ว ก็ดูความหิวนั้นไป ดูความอดทนไป ดูร่างกายของตนไปว่า บางคนเขาต้องอดข้าวอดน้ำ 2-3 วัน 3-4 วัน แล้วตัวเราล่ะ เราอดแค่ครึ่งวัน มันจะตายไหม ความทรมานของคนที่หิว เป็นยังไงบ้าง การไม่โลภในการกิน รู้สึกเช่นไรบ้าง การที่เรานี้ ออกบวชแล้ว เราไม่ขบฉันหลังเที่ยงวันไป ทำให้เรานี้หมดภาระ ในการที่จะต้องแสวงหาของกินของขบฉัน ที่จะต้องฉันจนเต็มทั้ง3 มื้อ เป็นอย่างไรบ้าง เราพยายามเอาสิ่งที่เราเจอ เอาสิ่งที่เรานั้นต้องอดต้องกลั้นต้องอดต้องทนเหล่านั้น มาเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์แก่เราให้ได้ลูก ลูกทั้งหลายเอ๋ย แท้ที่จริงแล้ว การที่ประพฤติปฏิบัติเป็นนักบวช ไม่มีอะไรทรมานเลย ทุกอย่างสบายดี เพราะว่าเป็นทางที่ไม่ตรึงจนเกินไป องค์พระพุทธเจ้าได้ทรงทดสอบเอาไว้แล้ว และก็รู้ว่าทางเส้นนี้สามารถไปได้ คือไม่มีอะไรมากจนเกินไป จนจะทำให้ตนนั้นเกิดความโลภความหลง และไม่มีอะไรที่ต้องอด ต้องอยากต้องทิ้งต้องทรมานจนเกินไป จนทำให้ไปต่อไม่ได้ ลูกเอ๋ย เส้นทางแห่งการเป็นนักบวชนั้น ถูกวางเอาไว้ให้อยู่แล้วลูก แค่เดินตามทางเส้นนั้นอย่างระมัดระวัง แล้วลูกก็จะสามารถ เข้าถึง พระนิพพานได้ในที่สุด นักบวช แค่จำเอาไว้ว่าการคิดไม่ดีไม่ควรทำ การพูดไม่ดีไม่ควรทำ การกระทำใดที่ไม่เหมาะ ไม่ควรทำ ลูกเอ๋ย ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การกระทำใดๆก็ตาม ที่ทำไปแล้ว คือการทำเพื่อชำระล้างกิเลสและตัณหาในตน คือการทำเพื่อฝึกฝนอบรมตนให้ดีขึ้น คือการทำเพื่อละ เพื่อดับ เพื่อฝึกฝนตนให้ไปสู่ทางแห่งความพ้นทุกข์เท่านั้น จะได้ไม่ต้องเอาศีล มาแบกเอาไว้ จนรู้สึกว่ามันยากเย็นเหลือเกิน ลูกเอ๋ย ไม่ต้องไปมองสิ่งนั้น แล้วแบกเอาไว้หรอกลูก ศีลนั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคน ควรรักษาตามกรอบนั้น แล้วก็เอามาพิจารณาดู ในสิ่งที่เราได้สมาทาน ได้รักษาศีลนั้น ว่าเกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรในการรักษาศีล ลูกเอ๋ย และก็ไม่ใช่ทิฏฐิอัตตา ที่จะยกขึ้นมาเทียบเขาเทียบเราว่า ฉันมีศีลที่ดีกว่าฉันต้องดีกว่าเธอ คนนี้มีศีลที่บกพร่อง เขาไม่ดีเท่าฉัน ลูกเอ๋ย การรักษาศีลเป็นไปด้วยความ เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ มีไว้เพื่อให้ทุกคนยึดเป็นแนวการปฏิบัติ แต่ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่ง ไปยึดหรือว่าถือ ศีลตรงนั้นข้อนั้นเอาไว้ลูก ฉะนั้นเมื่อนักบวชทั้งหลาย ได้พิจารณาดูตนดีแล้วว่า ตนนั้นฟังธรรมมาศึกษามา ประพฤติปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว ก็ควรที่จะมองดูศีล ที่ตนสมาทาน ทำความเข้าใจ ในกรอบของศีลว่า ศีลไม่ว่าจะเป็นศีล8ศีล10ศีลของพระภิกษุสงฆ์หรือพระภิกษุณี ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่ง ที่องค์พระพุทธเจ้าได้ทรงเตรียมทางเอาไว้ให้เป็นอย่างดีแล้ว ไม่ตรึงและไม่หย่อนไป ตัวเราเองต่างหาก ที่จะมองว่าตรึงเพราะว่าความรู้ความเข้าใจความคิดของเรา ที่จะทำให้มันหย่อนก็เพราะตัวเราเอง เรารักษาศีล ด้วยการทำตาม ทำตามด้วยความมีสติมีปัญญา รู้ตรึกตรองเอาสิ่ง ที่เรานั้นต้องรักษา มาทำให้เกิดปัญญาแก่ตน ลูกเอ๋ย การรักษาศีลนะลูก ต้องรักษาด้วยปัญญา รักษาด้วยทางสายกลาง รักษาด้วยเหตุและผล จึงจะเกิดประโยชน์แก่ลูก รักษาด้วยปัญญาเช่นไรอย่างนั้นหรือ การที่เรามีศีลข้อใด หรือว่ารักษาศีล ระดับไหน เราก็ต้องมีปัญญาว่ารักษาศีลเหล่านี้เพื่ออะไร เพราะอะไร ลูกเอ๋ย รักษาศีลคือการอดทน อดทนยังไง ก็คืออดทนฝึกฝนตน ให้อยู่ในกรอบความดีให้ได้ ลูกเอ๋ย การรักษาศีลนั้น จะช่วยให้ลูกพ้นจากความทุกข์ ประสบกับความสำเร็จลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาแสดงธรรมให้ลูกทั้งหลาย ได้ฟังแล้วเข้าใจในการรักษาศีล ไม่ว่าเราจะรักษาศีล ในข้อใดระดับใด เรานั้นก็ควรที่จะดูประโยชน์ในศีลที่เราจะมาทานนั้น ว่าเกิดประโยชน์อะไรกับเราและควรจะรักษาตามทางสายกลาง คือไม่ตึงเกินไป และไม่หย่อนเกินไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจตนาของเราที่มีอยู่ และสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงวางไว้ให้นั้น ก็คือทางเดินที่ดีแล้วเหมาะแล้วควรแล้ว พระพุทธองค์จึงได้วางทางเส้นนั้นไว้ให้ เราไม่ควรยึดมาเป็นตัวเป็นตน จนทำให้ตึงเครียด หรือว่าเกิดการเปรียบเทียบเขาเทียบเรา แต่เราควรยึดทางเส้นนี้เพื่อไปสู่ ทางพ้นทุกข์ เข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาแสดงธรรมให้ฟังเจ้าค่ะ